สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับก็วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำ ChatGPT Prompt สำหรับ Web Developer ทุกคนนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันจะช่วยให้การทำงานของทุกคนเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะประหยัดเวลามากขึ้นด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่ามันมี prompt หรือว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะนะครับที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้และแบบมันดีมากๆเลยนะครับมีมากกว่า ห้าสิบ คำสั่งเลยนะ เออ แต่วันเนี้ยจะพามาดูคร่าวๆนะครับ ใครอยากที่จะเอาไปใช้สนใจตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ โอเค อ่ะ ก็มาดูกันเลยนะครับทุกคน พอดีผมไปเจอบทความนะครับ จากเว็บไซต์ builder dot io นะนะครับ นี่เลยนะครับ fifty plus ChatGPT Prompts for web developers นะครับผม อ่ะ ก็นี่เลยนะครับผมมาดูกันนะ หลายคนก็น่าจะรู้จัก ChatGPT กันอยู่แล้วเนาะนะครับ ทีเนี้ยเรามาดูกันนะว่าถ้าเกิดเราอยากจะใช้นะครับในการทำงานกับอ่า ChatGPT นะ แล้วก็เอามาใช้ในงานในการเป็นนักพัฒนาเนี่ยนะครับ เราจะใช้ยังไงได้บ้างนะนะครับ อย่างเช่นอ่ะมาดู prompt แรกเลยนะครับ ก็คือการอ่าทำ code completion หรือว่าก็คือจะเป็นทำให้โค้ดมันสมบูรณ์นะครับอ่ะอย่างเช่นตรงเนี้ยเขามีตัวอย่างอยู่ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยต้องการทำให้โค้ดตรงเนี้ยมันสมบูรณ์เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนเนี้ยโค้ดมันยังขาดอ่าอย่างเช่นเคสต่างๆอยู่นะ เออ นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะอ่าลองมาทดสอบดูได้นะ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถพิมพ์นะครับ เป็น prompt ตามนี้เลยนะครับ ก็คือพิมพ์ว่า complete the code แล้วก็ตามด้วย code snippet ก็คือโค้ดที่เราต้องการให้เขา complete หรือว่าทำให้มันเสร็จสมบูรณ์นะ เออ นะครับ ก็ลองมานะครับ โอเค ผมก็จะพิมพ์เลย complete the code นะครับ แล้วก็ตามด้วยอ่าโค้ดนะครับ snippet ตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ผมก็จะ enter ไปเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า ChatGPT เนี่ยเขาก็จะทำการ generate นะครับ นี่โค้ดมาให้เราประมาณนี้ เห็นป่ะว่าตอนแรกเนี่ย เรามีอ่าการใช้ switch แต่ว่ามันมีแค่เคสเดียวตรงเนี้ย แต่ใน array ของเราเนี่ยมันมีหลายตัวใช่ป่ะ เออ นะครับ นี่ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็มาดูนะ มาเช็คโค้ดดู อ่ะ เคสแรกก็คือเป็น dogs นะครับ เคสที่ สอง เป็น cat เคสที่ สาม เป็น birds เคสที่ สี่ เป็น fish นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น default case นะ โอเคเนี่ยก็ครบถ้วนนะครับ แล้วเขาก็มีอธิบายด้วยนะ เขาบอกว่าไอ้โค้ดตัวเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นการสร้าง array ของสัตว์นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ หรือว่า method math random นะครับ เพื่อทำการเลือกอสัตว์แบบสุ่มนะ เออ จาก array นะครับผม จากนั้นเนี่ย ก็จะมีการใช้ switch statement นะครับ เพื่อทำการอ่า print หรือว่าแสดงผล statement ออกมานะ เกี่ยวกับสัตว์นะฮะที่เลือกมาถูกเลือกมานะ เออ นะครับ ก็ตามค่าที่อ่าถ้าเกิดเลือกมาได้เนี่ย ก็จะมี console log แสดงผลออกมานะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าสัตว์ที่ถูกเลือกมาเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในอ่า switch statement case นะครับ ไอตัว default statement ก็จะถูก print ออกมาเนี่ย เห็นปะเออ นะครับ เนี่ยก็มีอธิบายให้เราด้วย เออ นี่นะ โอเคนะครับผมทุกคนนี่ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็สามารถที่จะให้เขา complete code แบบนี้ได้ โอเค เดี๋ยวมาดู prompt ต่อไปนะ อย่างเช่นตรงนี้อ่ะ การอ่าทำ code conversion หรือว่าการแปลงโค้ดจากอีกภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เขาบอกว่าอ่าถ้าเกิดเราต้องการ convert นะครับอ่าโค้ดด้านล่างตรงนี้ก็คือ convert หรือว่าแปลงจากโค้ด JavaScript ไปเป็น TypeScript อย่างเงี้ยเออทุกคนก็สามารถที่จะใช้ prompt นี้ได้เลยก็คือ convert the below code snippet from นะครับ ก็ตามด้วยชื่อภาษาหรือว่า framework นะครับ to แล้วก็ชื่อภาษาหรือว่า framework ที่เราต้องการอ่าแปลงแล้วก็ตามด้วยโค้ดนะ ก็มาดูกันนะ เดี๋ยวผม copy ก่อน ผมจะเขียนเลย convert อ่า this code snippet from JavaScript to TypeScript อ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยโค้ดนะที่เราต้องการให้เขาแปลงนะครับ อ่ะก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ก็ลองกด enter ดูนะครับทุกคนปึ๊บ มาดูผลลัพธ์กัน อ่า โอ้โห มาแล้วนะครับ นี่นะฮะ คือแบบเราไม่ต้องไปมัวคิดอะไรมากเลยนะฮะ คือแบบอ่าวางโค้ดเสร็จนะฮะเขาก็จะแปลงให้เราเลย นี่นะฮะ อ่า นี่นะครับ อ่า โค้ดก็ทำการ convert เสร็จเรียบร้อยนะนะครับ ก็คือเนี่ยจะมีการเพิ่ม types อ่า ไปที่ฟังก์ชัน parameters แล้วก็ไปที่ตัวแปรนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม type annotation ไปที่ return value นะครับ โอเค นี่นะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เนี่ย พอเราแปลงจากเดิมที่เป็น JavaScript นะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนี่ ก็จะมีการเพิ่ม type เพิ่มอะไรมานะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้มาดูต่อไปนะ ก็คือในส่วนของอ่าให้ ChatGPT เนี่ยอธิบายโค้ดให้เรานะครับ ก็จะเป็น code explanation นะครับ เราก็สามารถใช้ prompt นี้ได้เลย ก็คืออ่าอย่างเช่น explain the following แล้วก็ตามด้วยภาษาอ่าตามด้วย snippet of code นะครับ หรือว่าอาจจะใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ก็คือ what does this code do อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาโค้ดมาจาก Stack Overflow ก็ได้อะไรเงี้ย เออ ลองมาดูนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้อ่า เดี๋ยวผมไปหาโค้ดก่อนนะครับ เดี๋ยวไปที่เว็บไซต์นี้แล้วกันนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเอาง่ายๆเลยก็คือ อ่ะอย่างเช่นโค้ดตรงนี้นะ อ่า แล้วก็กลับมาที่ ChatGPT เดี๋ยวผมจะเขียนว่า explain อ่า this code snippet ก็ได้นะ เออ นะครับ แล้วก็วางโค้ดลงไปตามนี้เลยนะครับ enter ไป แล้วมาดูกันว่าเขาจะอธิบายยังไงนะครับ อ่าเขาก็ตามนี้เลยนะครับ อ่า This code snippet contains an H T M L button element with an on-click attribute that calls a JavaScript function named myFunction. When the button is clicked, the myFunction function selects an H T M L element with the I D of demo using document อ่ะโอเค เอาง่ายๆว่านี่ เดี๋ยวผมแปลเป็นไทยดีกว่า เออ นะครับ เขาบอกว่าไอ้โค้ดตรงเนี้ยมันก็จะประกอบไปด้วยอ่าปุ่มนะครับ ที่เป็นอ่า H T M L element นะ แล้วก็มีในส่วนของ on click attribute ที่จะเรียกใช้ JavaScript function ที่ชื่อว่า my function เมื่อเวลาปุ่มเนี่ยถูกคลิกใช่ไหมฮะ อ่า ไอตัวฟังก์ชัน my function เนี่ย เออ นะครับ มันก็จะไปเลือก element นะฮะ ที่มี ไอ ดี ที่ชื่อว่า demo นะครับ โดยการใช้คำสั่งนี้ document get element by id นะครับ อ่า แล้วก็มีการเก็บนะฮะไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า x นะฮะ อ่า จากนั้นเนี่ยฟังก์ชันก็จะมีการ อ่า เซตขนาดของฟอนต์นะนะครับ โอเค ให้กับ element ที่ถูกเลือกไปเป็นอ่าขนาด ยี่สิบห้า พิกเซล แล้วก็เปลี่ยนสีมันนะครับ เซตสี อ่า ไปเป็น red นะครับ โดยการใช้ style property โอเค ตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ก็สรุปง่ายๆนะครับ เมื่ออ่าปุ่มถูกคลิกเนี่ย ขนาดฟอนต์แล้วก็สีของ H T M L element ที่มันมี ไอ ดี ชื่อว่า demo เนี่ย ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น ยี่สิบห้า พิกเซล แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเอง เออ นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปก็คืออย่างเช่น code review อ่ะ เราก็สามารถให้ ChatGPT เนี่ย อ่า review code ได้ด้วยนะครับผม ให้เขา refactor code ได้ด้วย เออ นะครับ หาบั๊ก อ่า แก้ไขบั๊กอะไรก็คือแบบมี prompt เยอะมากๆนะทุกคน นี่ testing ได้นะครับ ให้เขาสามารถ test ให้เราได้นะครับ อ่า shell command regular expressions นะครับผม อะไรพวกนี้นะ คือก็มีเยอะมากๆนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะนะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลย ซึ่งหลักๆผมคิดว่าก็น่าจะใช้ตามนี้แหละนะครับ บางคนอาจจะใช้อ่าแบบ code completion code conversion code explanation เนี่ย น่าจะใช้กันเยอะนะครับ อ่า code review code refactor อะไรพวกนี้นะ หาบั๊ก แก้ไขบั๊กอะไรเงี้ย เออ นะครับ ก็เนี่ย เรียนรู้การใช้ ChatGPT นะ แล้วการทำงานของทุกคนเนี่ย มันจะไวขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ใครอยากเรียนรู้อะไรจริงๆ ก็สามารถเรียนจาก ChatGPT ได้นะครับผมเนี่ย ฝึกภาษาอะไรไปในตัวด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ Developer ทุกท่านเลยนะครับ ที่กำลังหาวิธีการใช้งานนะครับ ก็คือทำงานร่วมกับ ChatGPT นะ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ หากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ